สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะพบกับเซลล์นุ้ยค่ะ
พิมพ์ค่ะ
ค่ะอยู่กันที่นะคะรถบ้านน้องปายนะคะ สาขาบางพลีนะคะ
บางพลี
เปิดให้บริการตั้งแต่9โมงเช้านะคะ จนถึง
1 ทุ่มค่ะ
มาพบกับเราสองคนได้ทุกวันเลยนะคะเปิดให้บริการทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดนะคะแต่เลิกไม่มีวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ เปิดให้บริการทุกๆวันตลอดทั้งเดือนเลยนะคะวันนี้นะคะเราสองคนนะคะเซลล์นุ้ยแล้วก็น้องพิมพ์นะคะ จะพาไปชมรถที่ทุกบ้านต้องมี ใครที่อยากมองหานะคะ รถไซส์ใหญ่ไซส์ผู้นำแต่ราคาที่ทุกคนจับต้องได้นะคะ ต้องดูไลฟ์นี้ให้ดีนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะคะไลฟ์นี้ไว้ด้วยนะคะ
ใช่แล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูรถกันเลยดีกว่านะคะ
ใช่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาน้องพิมพ์ไปกันเลย
ไปเลยจ้า นี่เลยนะคะ เริ่มต้นกับคันแรกของเรานะคะ คันนี้นะคะ Toyota Camry นะคะ ปี 2015 นะคะ เครื่องยนต์ 2.0 หรือเครื่องยนต์ 2000 นะคะ คันนี้นะคะเป็นรุ่น G นะคะ ทุกคนค่ะ ดีไซน์รถสวยมากนะคะ คันนี้ได้สีบรอนซ์เงินนะคะ ด้านหน้านะคะ ประกอบด้วยกระจังหน้าโครเมียมรวมถึงมีไฟ daylight ไฟโปรเจคเตอร์ แล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้อีกด้วยนะคะ คันนี้นะคะมีเซ็นเซอร์คู่หน้ามาให้พร้อมเลยนะคะ รถสวยดีไซน์ครบมากๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คันนี้นะคะได้ล้อเดิมนะคะแม็กเดิมจากโตโยต้าเลยนะคะคันนี้รถสวยมากๆนะคะ ไม่มีริ้วรอยเลยนะคะสำหรับคันนี้
จะบอกว่ารถสวยมากๆเลยนะคะ ดอกยางแน่นๆนะคะล้อเดิมจากโรงงานไร้ริ้วรอยไร้ที่ติใดๆทั้งสิ้นนะคะ กระจกมองข้างนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ สามารถปรับแล้วก็พับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ มาพร้อมกับประตูมือจับโครเมียมนะจ๊ะรถสวยๆนะดีไซน์แบบสปอร์ตแบบนี้นะคะ ใครอยากได้เป็นเจ้าของนะคะ ต้องมาดูรถที่นี่เลยนะคะ สาขาบางพลีของเรานั่นเองนะคะ รถสวยๆแบบนี้นะคะ สามารถเป็นเจ้าของได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ นี่เลยนะคะ เครื่องยนต์ 2.4 นะคะ รุ่น G นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ
ใช่แล้วนะคะ รถสวยมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถปี 2015 นะคะ ทุกคนจ๋าใครที่มองหา Toyota Camry อยู่นะคะนี่ที่นี่เรามีให้เลือกหลายสีเลยนะคะคันนี้เนี่ยระบบความปลอดภัยนะคะ มีทั้งด้านหน้าแล้วก็ท้ายนะคะ ด้านท้ายเราจะมีในส่วนของเซ็นเซอร์ทั้งหมด 4 จุดด้วยกันนะคะ รถสวยดีไซน์ครบแบบนี้นะคะ หาไม่ได้ที่ไหนแล้วนะคะ รวมถึงไฟท้ายของเขานะคะ จะมีในส่วนของไฟ LED มาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รถสวยฟังก์ชันครบมากสำหรับคันนี้นะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะ
ไปกันเลยนะคะ ภายในนะคะ สะอาดสะอ้านนะคะ ตัวนี้นะคะ ดูภายในได้เลยเป็นยังไงน้องพริมถึงกับต้องร้องว้าวนะคะใหม่จริงๆนะคะสวยจริงๆนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เรียบมากเลยนะคะคันนี้นะคะ ภายในนะคะสีเบจดูกว้างขวางนะคะ
นะคะรถสวยมากๆภายในสีเบจนะคะ ตัดกับคอนโซลสีดำพร้อมกับลายไม้อีกด้วยนะคะ คันนี้นะคะภายในกว้างนั่งสบายเบาะคู่หน้านะคะ จะเป็นในส่วนของเบาะที่ปรับไฟฟ้าได้นะคะสำหรับเบาะนั่งคู่หน้านะคะ ตรงนี้ปรับได้ทั้งคนขับ แล้วก็คนนั่งด้านข้างเลยนะคะ ภายในสวยมากๆ กว้างมากๆ นั่งสบายด้วย แล้วก็คันนี้นะคะ Camry นี่บอกอยู่แล้วว่าเป็นรถหรูนะคะเขาจะประกอบประดับกับลายไม้ ทั้งคอนโซลนะคะ แล้วก็คอนโซลด้านหน้าคอนโซลกลางรวมถึงขอบประตูด้วยนะคะ ทุกคนจ๋ารถสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ฟังก์ชันนะคะ วิทยุนะคะ สามารถใช้งานได้ปกตินะคะ ปุ่ม volume นะคะ ก็จะอยู่ตรงกับปุ่มเปิดปิดวิทยุตรงนี้เลยนะคะ ทุกคนสามารถ เล่นซีดีได้นะคะ ใส่แผ่นซีดีได้นะคะ ระบบแอร์นะคะ สามารถปรับแยกฝั่งได้เลยนะคะ จะเป็นฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะคะ ตรงนี้ลายไม้ของเขานะคะ ประดับไปทั่วทั้งคันนะคะ รวมถึงหัวเกียร์อีกด้วยนะคะ ทุกคนจ๋ารถคันนี้ฟังก์ชันครบมากๆ พวงมาลัยนะคะ มีในส่วนของ multifunction นะคะ หน้าจอนะคะ สามารถเลือกได้สีหน้าจอนะคะ จะมีในส่วนของการเลือกหน้าจอด้านขวามือแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านนี้จะมีในส่วนของฟังก์ชันเสียง ฟังก์ชัน media ต่างๆนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ มีในส่วนของม่านนะคะ ม่านบังแดดไฟฟ้านะคะ ที่อยู่ด้านหลังนะ แต่ว่าปุ่มกดนะคะ จะอยู่ด้านท้ายสุดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะกดให้ดูเนาะ นี่เลยนะคะ ม่านบังแดดด้านหลังนะคะ ก็เป็นม่านไฟฟ้านะคะ รวมถึง ม่านที่ข้างประตูหลังตรงนี้นะคะ จะเป็นแบบว่าระบบมือดึง
อัตโนมือนะคะ
<laughs> นะระบบใช่แล้วนะ อัตโนมือนะคะ ไม่ใช่ระบบไฟฟ้านะจ๊ะทุกคนจ๋า
ใช่ค่ะไฟเก่งนะคะ หรือว่าช่องอ่านหนังสือตัวนี้นะคะ ก็มีทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ ไฟส่องสว่างนะคะ ภายในตัวรถนะคะแอร์ก็มีแอร์ตอนหลังได้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ ถือว่าเป็นรถที่แบบว่าโอ้โห สวยงามจริงๆนะคะ ตัวนี้นะคะ สีเบจนะคะทำให้ภายในรถนะคะ ดูกว้างขวางนะคะ สะอาดตานะคะ ใครอยากได้คันนี้นะคะ รีบติดต่อรีบทักแชทรีบ inbox กันเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมีอีกหนึ่งคันใช่ไหมจ๊ะน้องพิมพ์
ใช่แล้วนะคะ วันนี้พามาดูแบรนด์เดียวกันนะคะเป็น Toyota Camry เหมือนกันแต่อาจจะต่างในส่วนของรุ่นนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะเป็นรุ่นไหน เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะกับ Camry นะคะ ปี 2015 นะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ เครื่องยนต์นะคะ 2,000 ซีซีนะคะ เป็นรุ่น G นะคะ นี่คือคันแรกนะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งคันนะคะ กับคันนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าไม่น้อยหน้ากันเลยนะคะ ความสวยนี่แบบว่าถือว่าสูสีกันมากๆเลยนะคะแต่คันนี้นะคะเป็นรถปี
ใช่แล้วนะคะ
2013 นะคะคันนี้นะจ๊ะเป็น มีพายกระซิบบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษด้วยนะคะ เป็นรุ่น Extremo นะคะ
รุ่นพิเศษมากจริงๆนะคะทุกคนจ๋ารู้สึกว่าคันนี้สีขาวไม่พอได้เป็นสีขาวมุกด้วยนะคะ
ถูกต้องนะคะ เป็นรถถ้าเป็นรถระดับ หลักล้านเอางี้ง่าย ๆเลยนะคะรถระดับหลักล้านนะคะป้ายแดงนะคะ สีขาวนะคะเขาจะเป็นสีขาวพิเศษนะคะ เป็นสีขาวมุกแบบนี้นะคะ เพิ่มความหรูหราแล้วก็เพิ่มมูลค่านะคะ ให้สมกับตัวรถนะคะ แต่จะบอกว่าถ้ามาจอดอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เราขายถูกกว่าป้ายแดงนะคะ 50%
ถูกต้องนะคะสำหรับใครที่อยาก
เดี๋ยวเราไปเยินโฉมกันดีก่อน
ได้เลยนะคะสำหรับใครที่มองหา Camry อยู่นะคะบอกเลยนะว่าวันนี้ที่เอามา present ให้ดูทั้ง2คันเนี่ยโดนใจแน่นอน
เทียบรุ่นกันไปเลยแต่จะบอกว่าความสวยนะคะ ไม่ต่างกันเลยไม่มีใครยอมใครเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
รถสวยๆแบบนี้นะคะ ใครอยากได้นะคะ เรายินดีให้คำปรึกษาทั้ง2รุ่นเลยนะคะ ลูกค้านะคะสามารถเทียบให้เห็นกับตากันไปเลยนะว่าชอบแบบไหนนะคะ นี่เลยนะคะ ตัวแม็กนะคะ แม็กเดิมจากโรงงานนะคะ ดอกยางแน่น ๆ แบบนี้เลยนะคะ กระจกมองข้ามพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ ตัวนี้นะคะ มีสเกิร์ตรอบคันให้อีกด้วยนะคะ
ใช่แล้วนะรถสวยมากมือจับประตูนะคะคันนี้เป็นโครเมียมนะคะดีไซน์รถสวยหรูกว้างมากๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะด้านหลังนะคะของเขาเนี่ยจะมีในส่วนของเซ็นเซอร์นะคะระบบความปลอดภัยถึง2จุดเลยนะคะ
นี่นะคะ เครื่อง 2.0 นะคะ ตัว G นะคะ รุ่น Extremo นะคะ ของเดิมทุกอย่างโลโก้ทุกชิ้นนะคะ ติดตั้งมาจากโรงงานโดยแท้เลยนะคะ คันนี้นะคะ ใครอยากได้รถที่สภาพเดิมๆนะคะ รับประกันในส่วนของพลิกคว่ำตัดต่อชนหนักจมน้ำนะคะ ว่าไม่มีอย่างแน่นอนนะคะ ต้องมาที่นี่เลยนะคะ รถบ้านน้องปายนะ สาขาบางพลีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อเลยนะคะ คันนี้นะคะจัดได้เป็นภายในสีดำนะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ชอบภายในสีดำนะคะ สีดำเราก็มีนะคะคันนี้นะคะ ตัดด้วยนะคะ อุปกรณ์ด้วยลายไม้นะคะ ตัวนี้นะคะแถมนะคะเบาะผู้โดยสารด้านหน้านะคะ ตัวนี้นะคะแถมยังปรับไฟฟ้าให้อีกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเดินหน้าถอยหลังนะคะ หรือว่าปรับเอนนะคะ
ใช่แล้วนะคะ คือเบาะคู่หน้านี่บอกเลยว่าปรับไฟฟ้าแน่นอนนะคะ แล้วก็ฟังก์ชันคันนี้นะคะ ระบบหน้าจอนะคะ จะได้หน้าจอใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะทุกคน ซึ่งต่างจาก Camry คันเมื่อกี้ที่พิมพ์กับพี่นุ้ยพาไปดูนะคะ คันนั้นจะไม่มีในส่วนของหน้าจอแบบนี้นะคะ คันนี้นะคะ ระบบหน้าจอทัชสกรีนนะคะ มีในส่วนของปุ่มอุปกรณ์ต่างๆด้านข้างนะคะ สามารถเลือกเมนูภาษาไทยได้เลยนะคะ นี่การใช้งานง่ายมากๆนะคะ จะมีในส่วนของการอัปเดตข้อมูลต่างๆนะคะ ขึ้นตรงหน้าจอนี้นะคะ รวมถึงคันนี้นะคะ ด้านข้างนะคะ จะมีในส่วนของการเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ แล้วก็เป็นช่องเสียบ USB AUX นะคะ ที่สามารถชาร์จโทรศัพท์ภายในตัวรถได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ แล้วก็ระบบแอร์นะคะ ฟังก์ชันแอร์ของเขานะคะ สามารถปรับอุณหภูมิได้เช่นกันนะคะ คือแยกข้างได้เลยนะสำหรับคันนี้นะคะ นะ ใช้งานได้ง่ายมากๆเลยนะคะคันนี้ก็มีในส่วนของม่านบังแดดไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะคะมีในส่วนของม่านบังแดดไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ประตูด้านหลังก็น่าจะเป็นในส่วนของมือดึงเช่นเดียวกันนะคะอัตโนมือนะคะทุกคน พวงมาลัยนะคะคันนี้ก็มีในส่วนของ multifunction เหมือนกันนะคะ multifunction ปรับระดับเสียงนะคะเลือกขึ้นความถี่ได้อะไรเรียบร้อยเลยรวมถึงปุ่มโหมดแล้วก็ปุ่มปิดเสียงนะคะอยู่ในตัวเดียวกันนะคะมีในส่วนของ Airbag ABS คู่หน้าอีกด้วยนะคะคันนี้รถสวยมากนะคะดีไซน์นะคะเป็นสีดำตัดกับลายไม้สีน้ำตาลแดงแบบนี้นะคะรถสวยภายในกว้างสมกับเป็นรถหรูจริงๆนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบคันไหนนะคะก็ลองปรึกษากันได้เลยนะคะ inbox เข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปคุยกันข้างนอกดีกว่านะจ๊ะ
เป็นยังไงบ้างคะกับ Camry Extremo ของเรานะคะ สวยเหมือนกันเลยใช่ไหมคะ ถ้าชอบนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ
นะคะก็สำหรับ2คันนี้นะคะบอกเลยมาในราคาพิเศษ
ใช่ค่ะเป็นราคาที่เราจัดโปรให้อีกด้วยนะคะ
นะ
ที่สำคัญเลยนะคะ ไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะคะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นออกรถจ่ายเงินเพียง 1,000 บาทสองคันนี้ราคาเท่าไหร่จ้าน้องพิมพ์
1,000 บาท 2คันนี้นะคะจัดราคาพิเศษให้ไปเลยนะคะคู่สีลำปึกอย่างนี้นะคะเราให้ราคานี้ไปเลยนะคะเพียงแค่
ใช่ค่ะ
619,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ
ใช่ค่ะราคาเท่ากันเลยนะคะโตโยต้า Camry นะคะ เครื่อง 2.0 ตัว G นะคะ ปี 2015 นะคะ แล้วก็เจ้า Extremo นะคะ ปี 2013 นะคะ แต่ได้เป็น Extremo เลยนะคะสีขาวนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ภายในสีดำนะคะ ชอบคันไหนนะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0875092193 นะคะติดต่อเซลล์นุ้ยได้เลยนะคะ
ห รืออีกหนึ่งเบอร์นะคะ 094923 นะคะ 6666 นะคะ เบอร์เฮียเป้นะคะ
ใช่ค่ะ
สามารถติดต่อได้เช่นเดียวกันค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ยังไงนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พวกเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดนะคะ ว่าเราสองคนจะมีรถอะไรมาให้ชมอีกนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ